สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพลายทองคูณอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาเอาแม่ดอกรักกับน้องชบาแก้วกลับไปที่คอกนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอากลับไปเราก็จะพาไปเล่นน้ำตกก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ระหว่างทางเราก็หาหน่อไม้ไปด้วยนะคะ นี่ เพราะว่าเมื่อเช้าเรามาผูกไว้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2ก็น่าจะเอากลับไปที่คอกแล้ว แต่ว่าพาไปเล่นน้ำก่อน นี่ ปู่เข้าไปหาหน่อไม้แล้วนะคะ เมื่อเช้าหาไปหามาหลงทางค่ะ ไปเลยค่ะพี่ก๊อฟ นี่นะคะ วันนี้คุณพ่อปล่อยให้พี่ก๊อฟมาทำคนเดียวกับคุณปู่นะคะ คุณพ่อไม่มา เผื่อต่อสัญญาแล้ว พี่ก๊อฟจะได้มาอยู่นี่แทนคุณพ่อ คุณพ่อจะได้กลับไปหาทองคูณ แต่ว่าต้องรอดูกันนะคะว่าจะว่ายังไง เลื่อนประชุมแล้วนะคะ เป็นวันอังคารค่ะ ไม่ใช่วันจันทร์ เดี๋ยวเราก็คอยติดตามกันนะคะ
แก้ว
นี่เราได้ยินเสียงแล้ว
แก้ว ไหนล่ะ
ไป
แก้ว
อยู่ทางนี้ นี่นะคะ เราเดินเข้ามา ใกล้จะถึงแล้ว เราได้ยินเสียง เราเห็นมูลเขาแล้วเนี่ย เราได้ยินเสียงเขาด้วยโอ้ยเห็นแล้ว ดีนะคะ ที่เขาถางไว้ให้เรา ทางป่าไผ่ออกเราก็เดินสะดวกขึ้น
เอาไม่เกี่ยวเลย
นี่ไง แม่ดอกรัก มารับแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟทำการปลดโซ่ออกก่อน แล้วเราก็ค่อยตามไปดูกันนะคะว่า พาไปเล่นน้ำเป็นยังไง เธอ
เอา
มีใครด้วยเอ่ย สงสัยกินอิ่มแล้วนะคะ ท้องปรุงเลยทั้งสองเชือกเลยนะคะ เธอมันเอางวงไปจับเธอเหรอ
เป็นหยัง มันจะเข้า
แวะกินนม ระหว่างที่รอพี่ก๊อฟปลดโซ่ให้นะคะ มีเด็กหิว นม นี่นะคะ เราแอบดู
ถอย
ไป ถอยเร็ว ถอย แล้วพี่ก๊อฟจะขี่ไปเล่นน้ำตกกันนะคะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ออกมาจากป่าแล้วนะคะ นี่
เอา ห่วย ถอย
มาเก็บโซ่ก่อน
มา เย้
เราก็จะพาเดินไปทางเดิมที่เรามาเมื่อเช้า ออกมาจากป่านี้
เอานี่ ฮัลโหลครับ
แล้วพี่ก๊อฟขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเหมยนิ่งกว่าแพเยอะ แล้วเราก็ตามไปดูกันเลยนะคะ คุณพ่อก็ป้อนกล้วยตัวเล็กตลอดทาง เราไม่ได้ไปน้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ เนื่องจากมี FC มาหา เราก็เลยเอาน้องมาผูกไว้ ให้เขาได้ป้อนอาหาร ให้เขาได้ถ่ายรูปได้เล่นกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไป วันนี้ก็